ครับผมก็มาแวะดู ชวนชมแดงอุดมทรัพย์กันแป๊บหนึ่งนะครับผม เวลาออกดอกก็ดูสวยนะ อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผม ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะก็ปล่อยๆไปนะครับผมเลี้ยงในชมเราก็ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก ถ้าเราไม่ มันเป็นยังไงล่ะมอนี่โอ้โหต่ำจนหล่น มันเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไงชีวิตนี่มันเป็นยังไงล่ะลูกชีวิต นะแล้วก็เล็มรากเข้าไปด้วยนะตัดแต่งนิดหน่อยๆนะครับผมก็เพื่อให้มีความสวยงามนะ ก็ท่านที่เรายังชอบชมอยู่ก็โอเคนะก็ยัง แดงอุดมทรัพย์ก็ยังถือว่าเป็นไม้ที่ยังสวยนะ เป็นอมตะอยู่แล้ว อันนี้ผมจับเลี้ยงรากเอาไว้แบบนี้ เลี้ยงแบบขี้เกียจเลี้ยง <laughs> ขี้เกียจเลี้ยง เตรียมใจถ่ายไหมถ่ายเตรียมใจถ่ายนะครับผม เตรียมใจถ่ายให้ดูนะ ไม่ใช่ว่าไม่เต็มใจถ่ายให้ดูนะเต็มใจมากๆเลย ดู10 ท่านก็ยังดีเนาะ โอเคดูด้วยกันแดงอุดมทรัพย์นะครับผม เป็นหนาวหนาวหอนนะครับยีบะเป็นร้อนร้อนหนาวหนาวนะ เดี๋ยวว่าเป็นอย่างไรไหม ฝนจะตกกับบ่ตกไหมคือจะตกนะคือจะตกฝนอ่ะแต่ไม่ตกนะ ก็ทางศรีเกตก็โอเคนะทางบ้านผมก็ยังอยู่ห่างไกลในเขตเขตชายแดนอยู่นะครับผมห่างไกลอยู่ก็ เหตุการณ์ปกติดีนะครับผมที่บ้านนะที่บ้านปกตินะพ่อยังอยู่ห่างไกลอยู่ ก็ขอบคุณคำถามที่ถามเข้ามานะครับผมก็มาแวะพูดคุยกันประมาณนี้แหละเนาะ ให้ดูแค่นี้แหละ <laughs> มีเท่านี้แหละให้ดู เตรียมใจถ่ายนะเตรียมใจถ่ายเตรียมใจให้ดูนะครับผมก็ เบื่อกันหรือยังดูชมนะก็ดูไปนั่นแหละ เผื่อยังไม่เบื่อเราก็ดูไปโอเคนะยังไม่สวยหรอกกิ่งยังเล็กนะยัง ใช้การไม่ได้หรอกก็ไว้ดูเล่นไปงั้นแหละเนาะโอเคเนาะ เผื่อเราจะทำให้ชมแล้วก็แต่งรากอะไรไปบ้างนะให้เข้าฟอร์มอะไรประมาณนั้นแหละเราก็ จะได้งานที่เราทำขึ้น โตสวยนะถ้าโต <laughs> ยังไม่โตก็ยังไม่สวยเลย โอเคตามนี้แหละนะโอเคขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ